วันนี้จะมาอัปเดตนะคะที่เคยพูดไปว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ได้สัญชาติของประเทศอิสราเอลเรียบร้อยแล้ว ว่าต่อไปเนี่ย จะมีสิทธิ์เดินทางในอเมริกาโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ ตอนนี้ก็ประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าต่อไปคนที่ถือสัญชาติของอิสราเอลเนี่ยสามารถเดินทาง ไปในประเทศอเมริกาโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ แต่จะอยู่ได้แค่ประมาณ เก้าสิบ วัน แต่ก่อนอื่นคนที่จะไปได้ก็ต้องไปกรอกฟอร์มนะคะ กรอกฟอร์มที่จะมีลิงก์ เดี๋ยวจะหาลิงก์มาแปะให้นะคะว่าเป็นลิงก์ ที่จะต้องกรอกฟอร์ม แล้วก็เสียค่า ธรรมเนียมประมาณ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นี้นะคะ ถ้าตีเป็นเงินเช็คก็ตกประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า หรือก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ ในช่วงที่ว่าขึ้นอยู่ที่ว่า rate ของเงินดอลลาร์เป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเป็นเงินไทยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ในประมาณ ห้าสิบถึงแปดร้อย นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า rate ของการแลกเปลี่ยนของเงินดอลลาร์ณวันนั้นเป็นยังไง อาจจะมากหรือว่าน้อยหรือว่าจะเกินก็คงไม่มากกว่านี้นะคะ ต้องมีการกรอกเพื่อที่จะยืนยันตัวตนก่อนว่า เราได้สมัครและก็เสียขอใช้สิทธิ์ในตรงนี้ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วเงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางไปเที่ยวในปีต่อไปก็ไม่ต้องไปยื่นวีซ่าให้ปวดหัวแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เขาได้แจ้งมาเรียบร้อยแล้วว่า ใครที่ถือสัญชาติของอิสราเอลก็สามารถเดินทางไปได้ แต่มีเงื่อนไขต้องไปกรอกฟอร์ม ตามลิงก์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วก็เสียเงิน จำนวน ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ยู เอส นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ